กดไลค์
ใครๆก็รู้แชมป์ไรอันโคตรจะคูลไม่ต้องมาถามเรื่องดีกี้น่าจะรู้ดีจะไปตรงไหนพวกสาวๆยังอู้หูตะลุยไปตอนไหนไล่ต่อไล่แต่ตั้งไม่มีอู้แต่ว่าไม่เป็นไรและเธอคงไม่เข้าใจ ก็คนมันเท ก็คนมันเท ก็คนมันเท
ไลอัน
ว่าไงพี่
เนี่ยแหละได้เวลาแล้ว
ได้เวลาอะไรอะพี่
นี่ไงไปรับแซมไงรู้จักแซมปะ
อ๋อที่เคยทำช่องผีกับพี่นั่นเหรอ
เออ YouTube ช่วงสมัยเมื่อก่อนอะ
ล่าท้าผีเหรอ
ใช่ใช่เมื่อก่อนนะโอ้ยทั้งยายแกนนิ่งกระนุ่งไปมาหมดอะ อะไรที่ว่าเฮี้ยน
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วผมอยากรู้อ่ะเขาเป็นอะไรอ่ะทำไมพี่ต้องมารับเขาด้วยอ่ะ
เฮ้ย เรื่องมันก็ ยาวนะถ้าให้เล่าตอนนี้ก็จบอะ
เออเออแล้วสรุปเขาเป็นอะไรอ่ะพี่
เฮ้ย มันเศร้าอะ มันเป็นคดีร้ายแรงอะดิ
เออเขาไปฆ่าคนเหรอ
ไม่ ขโมยจักรยานเด็ก2 ขวบติดคุก10 ปี
โอ้ยโทษประหารชีวิตเลยนะน่ะพี่ผมอยากรู้อ่ะคือคนที่ติดคุกอ่ะเขากินอาหารอะไรกันวะพี่
อืม กินอะไรเหรอพี่จะรู้ได้พี่ไม่เคยติดคุก
เอ้ยแต่ผมเคยได้ยินมาอยู่นะพี่ใน TikTok อ่ะ
คือ
เขาบอกว่าพวกซามูอะไรพวกเนี้ยพี่
เออ
กินอะไรรู้ปะ
กินอะไร
ลาบผีเปรตก็แบบผีปอบชุบแป้งทอดอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วก็ต้มยำกระสือที่เด็ดกว่านี้นะพี่ก็จะมีไอเนี้ยกังหันย่างอะไรพวกเนี้ยพี่
เฮ้ย แหล่ง แหล่งรวมความชั่ว
ชุบแป้งทอดอะไรเงี้ย
ไอ้ผี
ไม่รู้ว่าพี่เห็นเขาเล่าให้ฟังอะนะ
จริงเหรอน่าอร่อยอะเนี่ย
ที่อร่อยหวานฉ่ำอะ
มีผีกองกอยอบแห้งไหม
ไม่มีพี่มีแต่ยำวุ้นเส้นผีกองกอย
ใช่เหรอน่ากินเหมือนกันเดี๋ยวต้องถามไอ้แซมออกมาเคยกินเมนูพวกนี้ไหมที่นี่มันเมืองอะไรเนี่ย KK City เหรอ อุ๊ย ตำรวจ
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับติดต่ออะไรครับ
สวัสดีครับขวดตำรวจ
ผมมาติดต่อรับเพื่อนผมอะครับ
ติดต่อด้านนี้ได้เลยครับ
อ๋อ โอเค คุณผมมารับเพื่อนครับ
เออ
ใช่ครับ
มีอะไรเหรอครับ
เอาเพิ่งพูดไปว่า
ก็พูดอยู่นี่ไงครับอันนี้หูหรืออะไรครับเนี่ย
วุ้นโท ษทีครับผมพิการทางหูครับ
เป็นตำรวจโอ้โห
อ๋อ โอเคอย่างนี้เสียงปืนแบบมีคนมาปล้นธนาคารนี่คือไม่รู้เลยเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ
เออ คือผมมารับเพื่อนครับที่พ้นโทษมาเนี่ยครับ
เอ่อ What's your name ครับ
อะไรวะแปลว่าอะไรวะ
อ่าแปลว่ากินข้าวหรือยัง
อ๋อกินมาแล้วครับ
อินก็บ้าละครับผมถามว่าชื่ออะไร
เอาไว้พูดไทยได้แล้วทำไมมึงพูดอังกฤษอ่ะเออ
แล้วคุณพูดธรรมดาไม่เป็นเนี่ยครับ อันนี้คือเพื่ออะไรครับเนี่ยคุณตำรวจเอ้ยคุณตำรวจ
ทำทรงโกอินเตอร์อ่ะชื่อแซมมี่กับบอลลี่ครับนามสกุลกับบอลลี่อ่ะ
แล้วตอนไหนจะแจ้งชื่อครับเนี่ย
โอ้โห
พี่
เปลี่ยน
ย้ายโรงพักใช่ปะ มีสอนออื่นไหมครับแถวนี้ครับ
อันนี้ อ๋อโอเค อ่ะคุณ
ครับ
โอ้โห <laughs> หน้าตา
พอๆกันเลยไม่ต่างอะไรกันเลยอะ
ผมมาแจ้งคนหายเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
ผมมาแจ้งคนที่เพิ่งออกจากคุกอะฮะเพิ่งพ้นโทษวันนี้
<laughs> มาแจ้งรับคน
รับคนชื่ออะไรครับ
แซมมี่กับบอลลี่ครับ
แซมมี่บอลลี่เหรอครับ
ครับ
เดี๋ยวเช็คชื่อให้นะครับ
เสียงเหมือนเมาเนื้อ ครับผมครับผม
<laughs> กัญชาปลดล็อก
หมิ่นนะครับ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าครับเปล่า
อะไรครับ ครับ
รอแป๊บ
เฮ้ยนั่งได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับตาเซ็นเอกสารราชการก่อนนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
เฮ้ย
ที่นั่นนั่นที่นั่งเจ้าหน้าที่ครับ
ครับผม
เฮ้ย
เอ้าผมก็เป็นเจ้าหน้าที่
แน่นออกมา
ทำความสะอาดครับ
อันนี้คือไปรับได้เลยไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปรับได้เลยครับ
อ๋อทางไหนครับนำทางเลยครับ
อ่า
โอ้โหพี่เหมือนเราเข้าไปอยู่เองเลยอ่ะ
อุ้ยมีกระดูกด้วยว่ะ
โอ้โหเรือนจำอะไรครับเนี่ย
นี่นะครับคนนี้เลย
เฮ้ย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 
เออ
แซม
แฟนคลับมาเยี่ยมอีกแล้วเนี่ยน่าเบื่อจริงๆเลย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ
แฟนคลับชื่ออะไร
เฮ้ยนะเออเออ พี่แชมป์นี่
<laughs> กูเองแซม
เอาพี่เอาใครมาด้วยเนี่ย
คู่หูคนใหม่มาแทนมึง
ฮะ
สวัสดีครับ
คู่หูคนใหม่เดี๋ยวนี้ผมติดคุกไปเดียวพี่มีคู่หูคนใหม่แล้วเนี่ย
ก็มึงติดคุกอ่ะ เอาเนี่ยมึงออกจากคุกเนี่ยมันเป็นคู่หูเหมือนเดิมไหมล่ะ
เอาอันนี้พี่มารับผมอ่ะเนี่ย
เอ้าแล้วพ้นโทษยังอ่ะ
ก็ เอาจริงก็พ้นโทษวันนี้นะ
แล้วไม่อยากออกเหรอ
อยากดิพี่รออะไรอะโหโคตรอยากออกเลย
เนี่ยก็มารับเนี่ยพอรู้ว่า
ผมบอกเลยนะที่เนี้ยอยู่แล้วไม่มีความสุขเลยอยู่ที่เนี่ย
พ้นโทษ ทำไมอ่ะ
ที่นี่นะพี่ดูข้างหลังพี่ดูข้างหลังดิ
พ็อปเหรอ
ไม่ใช่พอพี่คนนี่แหละ
เชี่ยถามจริง
เห็นไหมน่ะใช่ของจริงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ้าว แล้ววิหูตาย
คือ
<laughs> อยู่กับผีเหรอเนี่ย
ไม่ผมไม่ได้ทำนะเว้ยคือก่อนหน้านี้มันมีนักโทษโหดกว่านี้อีก
ใช่เหรอ
เออแต่ผมมารอดมาได้ไงเพราะมันโดนผมไง
โดนอะไรครับอันนี้ผมอยากทราบครับคุณสุดหล่อ
โดนผมกราบไหว้มันไงไม่นั้นมันเอาผมแล้วผมบอกเลย
เออแล้วผมอยากรู้ครับอันนี้คือผมอยากรู้ส่วนตัวนะครับ
จริง ว่ามา
คือว่าในคุกนะครับมีอาหารที่ผมเคยใฝ่ฝันไว้ไหมครับเคยได้ยินใน TikTok ครับ
พูดมาครับมีอะไรบ้างฮะ
มีแบบพวกแบบลาบผีเปรตผีปอบชุบแป้งทอดต้มยำผีกระสืออะไรครับ
โอ้ โห โอ้โห
ผีอะไรนะกังหันย่างผีกองกอยย่างซีอิ๊วอะไรพวกนี้ครับ
เออ เอาจริงไหมฮะแบบไม่อวยเลยนะตั้งแต่ผมเกิดมานะผมไม่เคยได้ยินเมนูพวกนี้เลย
TikTok นี่มั่วซั่วแล้วนะนี่ของจริงของจริงมีแบบ
เออข่าวปลอมนี่ อะไรพี่
อะไรที่มันแบบ unique ในคุกปะ
ผมบอกเลยนะการที่พี่จะมาอยู่ในคุกเนี่ยนะ
เออ
ถ้าพี่ไม่รู้ภาษาคุกเนี่ยพี่อยู่ไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ย
ตลอดเวลานะพี่อาจจะไม่รู้ตัวนะว่าเขาอาจจะเล่นคุณอยู่การอาจจะแบบอาจจะล่อพี่ก็ได้นะเว้ยถ้าพี่ไม่รู้ภาษาคุกอ่ะ
ยังไงอะ
ถ้าสมมติพี่นั่งอยู่แล้วมีคนมาสะกิดพี่แล้วบอกว่าขอเซตหยอสูตรต่อสูตรพอซี่หมอสองห่อใส่ไข่เนี่ยพี่รู้หรือเปล่าว่าเขาพูดอะไรกับพี่
ไม่รู้
เขาอ่ะกำลังจะเล่นพี่ยังไงล่ะ
จ้องจะเล่นกูเหรอ
หมายถึงว่าจะกำลังจะกระทืบเหรอครับ
ใช่แล้ว ไม่ใช่แย่กว่านั้นอีก
คืออะไรอ่ะแย่กว่ากระทืบอีก
จริงๆพี่รู้หรือเปล่าล่ะเนี่ยคุกชายล้วนใช่ไหมล่ะมันไม่มีผู้หญิงไง
โอ้ไม่ต้องพูดรู้แล้ว
แล้วอารมณ์ของผู้ชายนะนั่นแหละ
เปิดประตูสวรรค์
นั่นแหละ
ไม่
นั่นแหละประมาณ
ออกกำลังกายยามเช้าไง
เอา sit up sit up
เต้นอาราบิก
คุณตำรวจครับคุณตำรวจครับผม
ครับครับครับ
เอาพวกนี้ออกไปเถอะฮะเชื่อผมเอาไปเถอะเอาไปเถอะ
อ๋อ อ๋ออ๋อครับครับตอน
ไป
เฮ้ย
แรกผมก็จะขังไว้คุยกันเนี่ยแหละฮะ
พี่มารับแล้วพี่มารับแล้วไปน้องชาย
โอเคเดี๋ยวเขาเราต่อพี่
อ่า
เปิดนะเปิดหน่อย
เรื่องในคุกมันเยอะแยะเลย
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ปลดกุญแจมือให้น้องผมนะครับ
เอ้ยคุณตำรวจ เอ้ยเดี๋ยวผมเอาเองพี่เอ้ยคุณตำรวจคุณฟังผมนะ
ได้ครับ
เย้
ถ้าผมไม่อยู่แล้วอ่ะฝากทำความสะอาดด้วยครับผมขี้ไว้หลังห้องเมื่อกี้ครับ
อ๋อ โอเคโอเคครับ
ฝากด้วยครับผม
ปลดครับปลด
ผมก็เหม็นเกินทนเหมือนกันครับ
ปลดให้หน่อยครับปลดให้หน่อย
อ่าโอเคครับโอเคครับ
ปลดครับเร็ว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 
และ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
แค่นี้ก็อบอุ่นแล้วเว้ยเดี๋ยวพี่บอกว่ามันเก่งมันเจ๋งยังไงไอ้แซมอ่ะ
เชิญครับผมเชิญครับ
พี่รู้เลยใช่ไหมว่าผมติดคดีอะไรอ่ะ รู้ยังรู้ยัง
<laughs> กูไม่อยากรู้เลยเอาจริงนะ
ไม่พี่แค่ฟังภายนอกพี่ไม่แบบไม่มี detail อ่ะพี่ไม่รู้หรอกว่ามันอันตรายขนาดไหนคดีเนี้ย
ขโมยจักรยานเด็กด้วยนะ
คดี แล้วครับคดีแล้วผมอยากทราบ
ใช่ป.2ใช่ไหมที่ได้ยินกันอ่ะ
เออ
อ่า
รู้เปล่าว่าเขาเป็นลูกใคร
เฮ้ยไอ้ลูกคนใหญ่คนโตเหรอ
ลูกใคร
ลูกนายก
เชี่ย
เขาเป็นลูกลุงกันด้วย
ลุงตู้เหรอ
โอ้เออใช่
โอ้ยเข้าใจแล้วทำไมถึงติดคุกไอ้เชี่ย
นั่นแหละพี่รู้เปล่าทำไมมันถึง10
โอ้
ปีพี่รู้ยังอ่ะ
รู้แล้ว
<laughs> นั่นแหละ
เพราะว่าอีก2 ปีมันก็ครบแล้ว
อยู่มานาน
<laughs> อีก2 ปีก็ครบแล้ว
พี่ ใช่พี่เข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะว่าเป็นไง
เข้าใจละ
แต่ดีนะผมทำดีในทำตัวดีในคุกอ่ะไม่นั้นจบแล้วเนี่ย
เออ ได้รับอภัยโทษใช่
ใช่ใช่ใช่ตำรวจครับ
ฮะ
ครับ
ครับผม
ฝากไว้ก่อนนะครับ
โอ้ย
ฮะ
ไม่ถึงขี้ในห้องผมนะครับฝากเช็ดด้วยนะครับ
<laughs>
โอเค
ตลกครับ
โอ้ย
ไปดีกว่า
เฮ้ยพวกคุณอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อุ้ยอุ้ย
อ้าวอะไรอีกล่ะ
ครับ
ทุกคนนะครับพร้อมเจอกันใหม่ครับ
ทำตัวให้ดีๆด้วยนะครับ
เจอกันใหม่ครับ
มาเจอกันบ้างนะครับมาเยี่ยมบ้าง
ครับ เฮ้ย
โอ้ไม่ละครับผมไม่มาแล้วแหละเอาจริงนะถ้าใครเห็นมาเห็นผมชุดนี้แล้วเดินเล่นนั้นจบเลยเนี่ย
มันเป็นแฟชั่น
ทำไม
เดี๋ยวเขานึกว่านักโทษแหกคุกกันเลย
<laughs> เออ Prison Break
เอ้ยพี่
เออเหนื่อยอ่ะ
บ้านเราผมว่าผมอยากซื้อใหม่ว่ะพี่แบบคฤหาสน์อะไรอย่างเงี้ยสัก300-400 ล้านอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออ เออ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เอาอะไรไม่บอกเอามือเอาไอ้แล้วพี่ผมถามหน่อยคนนี้มันชื่ออะไรนะผมลืมละ
ไอ้หลังวรนุช
ผม ผมเรียกว่าอะไรนะ
ไลอันไลอันไลอัน
อ๋อและอัน <laughs>
อ๋อไรอันเหรอโอเคโอเคแล้วอันยินดีรู้จักแล้วมันเป็นรุ่นน้องเราหรือว่าเป็นรุ่นเพื่อนผมเนี่ย
ยินดีได้รู้จัก
มันเป็นรุ่นน้องมึงอีกทีหนึ่ง
รุ่นน้องรุ่นน้อง
อ๋อโอเคนั่นเป็นน้องพี่นะน้องโอเคป่ะน้อง
โอเคไอ้เถ่า
อุ้ย
โอ้โหพี่
เอาวะสักหน่อยอะ
ไปมันเป็นลูกใครเนี่ย
ไม่รู้กูเก็บมาจากไหนไม่รู้
หลังฟังพี่นะน้อง
ว่าไง
เฮ้ย
ว่าไง
หลังจากที่พี่ไปอยู่บ้านเนี่ยตรงนี้แล้วน้องต้องทำตามกฎพี่ข้อหนึ่งนะน้อง
อ่า
ไม่ว่าจะมีเสียงอะไรในห้องน้ำน้องอย่าเคาะประตูเด็ดขาด
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเอ้ยเดี๋ยวแซมเอ้ยไปสำรวจก่อนไป
พี่ลองไปดูในเว็บส้มดิ
ได้เลยเดี๋ยวผมมาแล้วกันนะ
บนบ้าน เดี๋ยวแล้วมานี่
ชั้นสองแล้วกันถ้ามีอะไรหายไม่รู้แล้ว
ว่าไงพี่มาพื้มาพื้
มานี่จุดประสงค์ที่พี่เอามันมา รู้ใช่ไหม
ทำไมพี่จะเซ็ตหยอมันเหรอ
บ้ากูจะไปเซ็ตดอทำไมล่ะ
ไม่ใช่เหรอแล้วอะไรอ่ะ
มันเก่งในเรื่องของการขโมยมาก เคยไปปล้นธนาคารครั้งที่แล้วอ่ะเชี่ย
โอ้โห แล้วเป็นไง
ไม่รอด
เอ้าแล้วพี่พูดเพื่ออะไรเนี่ย
ไม่พูดเฉยๆแต่ว่ามันเก่งในเรื่องของวางแผนมากคือครั้งที่แล้วอ่ะพี่เป็นคนออกความคิดเห็นไงแต่พี่ไม่มีแผนไปแบบไม่มีแผนมันไม่ได้ใช่ไหมมันต้องมีประสบการณ์เว้ยมันมาจากคุกอ่ะ
อ่าฮะ อ่า ใช่ใช่
มันต้องมีเจอพวกอาชญากรที่แบบเก่งๆอ่ะเดี๋ยวเรียกมันมา
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไร
อะไรครับเนี่ย
เออเออเอยอะไรพี่อะไร
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมองไม่เห็นมองไม่เห็น
เออไม่ผมเช็ดจอไงเมื่อกี้ฝุ่นมันเลอะเนี่ยเช็ดท่าเนี้ย
โหเช็ดจอต่ำเชียวนี่ พี่มีอะไรจะคุยกับแกวะ
เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าพี่มีเรื่องผมช่วยใช่ไหมผมออกคุกมาเนี่ย
มันก็เอ้ยรู้นิสัยพี่อยู่โถย
ว่าไงว่าไงโอ้ยพี่กันโอ้พี่น้องกันโอ้เชื่อทุกอย่างมาเรามา
คือกูจะพางไปปล้นอีกรอบไป
ฮะเอาดี
เออ
เอาจริงปะเนี่ย
เอ้ยกูเข้าใจกูเข้าใจมึงเพิ่งออกจากคุกเว้ยกูเข้าใจเว้ย่
พี ฟังนะพี่เห็นชุดผมไหมผมจะไม่เปลี่ยนชุดเลย
เอาก็ชุดนี้เลย
รู้แล้วรู้แล้ว
ชุดนี้เลยเหรอ
ไม่แต่ว่าครั้งเนี้ยมึงจำได้ไหมที่เราไปปล้นธนาคารอ่ะ
ใช่
เออจำท่าพี่เขาก่อนอะ
เออเราไม่มีแผนเว้ยซึ่ง
อ่า
วันนี้เรามีมึง
เออ
อืม
มีใช่ครับใช่แล้วมีผมแต่ผมไม่มีแผน
ใช่ไหม เอ้า ฮะมึงไปอยู่ในคุกมาไม่มีอะไรแบบความรู้อะไรเลยเหรอ
เออผม พี่ฟังผมนะในคุกอ่ะผมอยู่ผมแค่นั่งกินนอนเล่นเองพี่ผมไม่ได้แบบว่าไอ้เชี่ยเฮ้ยนี่แม่งติดคุกมามันต้องมีประวัติไม่ดีอะไรอย่างงี้ไอ้
เอ้า โหมึงรู้ภาษานี่คุกมึงโดนเซ็ตหย่อมามึงไม่รู้อะไรเลยเหรอ
ผมไม่โดนแต่ผมมาเซ็ตหยอกเขา
เย้
เอาทีเหรอเนี่ย
เออได้ปะล่ะ
ไม่อยากกลับเข้าไปเลยอ่ะ
ไม่รับประกันเลยรับประกันพวกกูแลนไม่ทิ้งมึง
เออเอาเราคราวก่อนเรามีสองแล้วนี่เรามีสามไง
ใช่เหรอใช่3 คน1 คนหัวหาย 2 คนเพื่อนตาย3
ใช่
คนเดินสบาย
ใช่คุกสามคนเข้าคุกไง
พี่ ผมมีอะไรจะเสนอ
อ่ะ
เออสนองมาเลย
วิถีมาเฟีย
เอ้ย
มาเฟียมันไม่ทิ้งกันอยู่ละ
ยังไง
ใช่ตัดนิ้ว
อ่า
ถ้าเพื่อนเกมเราวิ่งโอเคนะ
อุ้ย
เชี่ยกู
ฝาก
โอเคเอาจริงนะผมอยู่อีก2 ปีผมก็จบแล้วเนี่ยผมก็แบบว่าเดินตามสบายเลย <laughs> พี่ไม่น่าผมมาเลย
เอางี้ก่อนอื่นเลยไปเปลี่ยนชุดไปห้องเปลี่ยนชุด
ได้
ไป
ได้เดี๋ยวผมมา
และ
ว่าไงพี่
เฮ้ยรวยรวยเละรู้ป่ะ
<laughs>
ธนาคารอยู่ที่เนี่ยมีแบงค์นานาชาติแบงค์แซนดิสแบงค์อะไรสักอย่างอ่ะ เออ
ใช่เหรอ
มึงทำหน้าฮอนนี่เพื่อ
<laughs> ผมชอบเงิน
โอเค
เงินมันหอม
แล้วคือไอ้เงินไอ้ธนาคารเชี่ยน่ะไม่ได้มีเงินนะแต่มีเป็นทองคำมีค่ามากกว่าเงินอีก
ใครเป็นเจ้าของอ่ะ
ลุงแซนดิสรู้จักอะ
คุยกันดังยังพี่
เฮ้ยเอาเปลี่ยนชุดแล้วเหรอ
เออเรียบร้อยแล้วครับ
ไปเอาปืนมาไปเอาปืนมาไป
โอ้
ได้เลย
นี่มีปืนด้วยเหรอเนี่ย
มีไปเอากับไอ้อันไป
พี่ดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วไปเซ็ตหยอกันมา
โอ้แล้วกว่าจะเจอแผนที่โถเอ้ย
เออนั่งก้มกันหากัน
อันที่เลยวะ
เออแล้วมันให้ปืนผมมาโคตรดีพี่ดูนี่เห็นปะใช่ปะ
เฮ้ยมึงถือผิดด้านอ่ะเฮ้ยมึงถือดีๆ
อ่ะทำไมอ่ะด้านนี้เป็นไรอ่ะ
มันจะยิงใครน่ะยิงเพื่อนมึงหรือเปล่าน่ะ
ถืออย่างงี้ก็ได้อ่ะ
แล้วอันมึงอ่ะ
นี
โอ้เฮ้ย
่ ไปไงไปไง
โอ้ย เดี๋ยวเอาผันไปที่อื่นโถ่ย
เออมึงจะจ่อคนอื่นไม่ได้แน่
โอ้ย
หัน
ใช้เป็นปะเนี่ย
เป็นมั้งเป็นแหละ
จ่อหน้าเลย
ไปจริงดิ
พี่ดูลำกล้องหน่อยมันขัดไหม
<laughs> อย่า
<laughs> ไป
โอ้ย
เอาวางก็ได้
ไป พอแล้วพอแล้ว
กูว่านะกูว่าไม่ได้ปล้นก่อนแน่ตายกันก่อนตรงเนี้ย
ไม่
เออพี่แล้วเพื่อนบ้านพี่มันจะมองไม่เห็นเราเนี่ย
แลนเก็บเรียบ
เฮ้ยไม่ถึงขั้นทิ้งเหรอ
มันฆ่าทิ้งหมดแล้ว
โอ้
ใช่ เนี่ยนึกว่าจะมีมุกเดียวดิ
โหจังอ่ะแล้วตำรวจไม่จับได้ไงวะเนี่ย
ไม่มีหรอก เอ้า
ฆ่าตำรวจเหมือนกัน
ก็ฆ่าตำรวจด้วย
โอ้โห
มันไงมันไง
ว่านั้นเราเริ่มโม้แล้วไปปล้นธนาคารดีกว่าไป
เขาไม่อยู่บ้านเรียกนี่หมู่บ้านล้าง
เออว่ะก็ว่าอยู่ฮะ
เฮ้ยแลนเฮ้ยพอก่อน
ว่าไงพี่ว่าเพื่อน
มึงถือปืนลงก่อน
ฮุบฮุบ
เอาทำไมอ่ะ
ชุบชุบชุบ
เฮ้ยไอ้แซมไปไหน
อ่ะ
เอา
อันนี้ไงพี่
ปืนลงเอาปืนเอาเชือกมาทำไมอ่ะ
เอา เอามามัดคนไงทำได้พี่ฟังผมนะ
เออ
การที่เราจะปล้นธนาคารครั้งนี้เราต้องมีตัวประกัน
จับไลอันเป็นตัวประกันเลย
อ่ะ
ไม่ใช่พี่จับเองทำไมล่ะโอ้ยถ้ามันรู้มาด้วยกันมันก็ยิงทิ้งแล้วนี่เราจับคนผมคิดว่านะอาจจะจับคนแถวนั้นไม่ก็คนในนั้นน่ะเป็นตัวประกันก่อนเข้าใจไหมพี่
เข้าใจละเข้าใจละ
ไอ้พวกตำรวจเนี่ยสมมติถ้าเราไม่มีตัวประกันเนี่ยมันบุกมาโจมตีหรือจับเราได้เลยแต่ว่าถ้าเรามีตัวประกันเนี่ยมันจะต้องไต่ตองหรือว่าพูดคุยกับเราก่อนไม่งั้นตัวประกันจะตายเข้าใจปะ
วิสามัน เจรจาเจรจา
เดี๋ยวจ้า
เออใช่ใช่ใช่ไปพี่
เฮ้ย นี่ธนาคาร
เฮ้ย
พี่
ไหน
แซนดิสแบงค์
พี่อยู่กัน
อะไรอะไร
น่ามีตำรวจสองคนเห็นไหมน่ะสองนายน่ะ
เออว่าชี้
วางแผนก่อนไหมวางแผนก่อนไหม
เออโอเคโอเควางแผนวางแผน
เออก้มก้มก่อนก้มก่อนหมอบไว้ก่อนหมอบไว้ก่อนเอาไงดี
คือฟังผมนะฟังผมนะ เราจะใช้แผน ZA ZA 007
ใคร
เอา
โอเคไหม
จะรู้
ZB ZB 007ไม่ได้เหรอ
โอ้โหโอ้โห
ไม่เอาเอา ZA ZA 8899 แล้วกัน
นั่นผมเอาขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวา A D A C B
อัน
สูตร
ดู
นั้นคอนท่าอันนั้นคอนท่า
คอนซ่า
ไม่เราโทษดีโทษดี
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเอางี้ในกระดาษนี้มีแผนที่ที่อยู่ของตู้เซฟปะ
มีปะ
ไม่มีอะไรเลยกระดาษเปล่า
แล้วมึงเขียนมาทำไมเนี่ย
เอ้าพร็อพ
โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวเขียนอะไรเนี่ยเฮ้ยรหัสอะไร AVJ 071 อะไรเนี่ยรหัสอะไรเนี่ย
ไม่ <laughs> มี
อันนั้น JAV
มานี่ตามมา ตามมาตามมา
อ๋อ
ถ้าเราไม่รู้พิมพ์เขียวใช่ไหมแล้วก็ถามตำรวจแค่นั้นเองตำรวจน่าจะรู้ภายใน
เออ งั้นเราไปถาม
ไป
มันได้เหรอ
ได้พี่
ผมเอาเชือกวางก่อนแล้วกัน
คุณตำรวจครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยถือปืนทำไมอ่ะ
เออใจเย็นครับใจเย็นนะพวกผมมาดีครับ
ใจเย็นครับมันเป็นแค่ชุดคอสเพลย์น่ะ
ถือปืนทำไมครับ
ครับ
ใส่หน้ากากมาทำไมครับ
ฮิปฮอปฮิปฮอปแก๊งสเตอร์
อ๋อพอดี ใช่ผมเป็นแก๊งสเตอร์ครับโย่
โย่อะ
Yo yo bro what the fuck bro this is a man a super
ว่าไง เออ what's up ว่า what's up ตำรวจด้วย
คุณตำรวจครับพอดีผมอยากรู้ เส้นทางเดินภายในอะครับ ว่าในธนาคารเนี่ยมีแบบ ทางไปตู้เซฟไปทางไหนครับพอจะรู้ไหมครับ
ตรงไหนเป็นตรงไหนครับ
โอ้โห
ตรงเข้าไปใช่ไหมครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงมันก็จะมีตู้เซฟนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะไปขอรหัสได้กับทางธนาคาร
ครับ ครับครับ อ๋อ
เพื่อดูทรัพย์สินมีค่าของเรา
โอเคขอบคุณมากครับคุณตำรวจเฮ้ย
ขอบคุณครับขอบสำหรับข้อมูล
ครับผมไม่เป็นไรครับ
น่ารัก
ดีๆฮะ
ขอบคุณครับ
ผมครับ
ครับ เออ
โอเคง่ายๆอย่างนี้เลย
ไม่ได้ง่ายจัง เออก็ดี
<coughs> คุณพยาบาลครับ
อ่ะไม่ใช่พี่ธนาคาร
เอ่อ ผมมารับยาครับ
ถ้างั้นเชิญที่ช่อง384นะคะ
โอเคครับอีกช่องหนึ่งเนาะพอดีผมมาติดต่อเรื่อง รหัสตู้เซฟอะครับ
เชิญช่อง338899เลยค่ะ
ไปมาไปมาทำไมวะเนี่ย
พี่มันก็ต้องเป็นระบบไง
อ๋อใช่เหรอขอรหัสตู้เซฟครับ
ใช่
ของธนาคาร
ไม่ทราบว่าได้นัดล่วงหน้าไว้หรือเปล่าคะ
ไม่ได้นัดครับพอดีผมจะมาปล้นก็เลยมาถามแบบหน้างานเลยครับ
ใช่ใช่
อ๋อถ้างั้นเชิญช่อง345เลยค่ะ
3 4 5
ไม่ไปไม่ไปนะ
นะพี่น่าจะห้องเดิมน่าจะ
เออ
มานี่
ช่องเดิมพี่น่าจะช่องเดิม
ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ว่าไงพี่ว่าไงว่าไง
<coughs> เห็นตำรวจนี่ปะ
เห็น
เห็นพี่
ไอ้แลน ไปชวนคุยแล้วเอาล่อเขาออกไปจากธนาคารหน่อยไป
ว่าไง ตำรวจ
อะไรครับ
มันมีหมายืนอยู่กลางถนนน่ะไปดูให้หน่อยดิ
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่
เร็วก่อนที่
มันบอกว่ามันหิวด้วยอ่ะ
เร็วเร็วเร็วอ๋อแค่นี้นะ
เฮ้ย
เออ
ตำรวจ
เฮ้ย
หมา
เออง่ายดีแฮะ
แล้วมานี่มานี่
ว่าไงพี่
เฮ้ย
เข้ามา
พี่เราได้รหัสแล้วเหรอ
ยังไม่ได้เดี๋ยวไปสุ่มเอานี่ไอ้แซมเชือก
ว่าไง ได้เอามาแล้วพี่
ไปมัด เลยมัดเลย
ร้านอยู่นิ่งนี่
มา
ไม่ใช่แลนมากับพี่
เอาอะไรเอาอะไรผม
อ๋อโอเค
แก
มัด
ไปมัดไอ้พนักงานสองคนไหนไป
อ๋อมันร้านโอเคพี่เดี๋ยวมา
ทางนี้
ทางนี้
อ๋อทางไหนอะ อ๋อโอเค
นี่ไง
ไปแลน
เฮ้ยหยุด
พี่
ฮะว่า
ผมเคยเรียนสะเดาะกรมา
อ่ะลอง
นี่ไง
เฮ้ย
ไม่ได้หรอก
เอาเหรอ
ใช่
เชี่ย เลอัน แต่จุดมุ่งหมายจริงๆพี่ไม่ใช่ ไอ้ทองพวกนี้หรอก
พี่ต้องการอะไรอะ
เฮ้ยไปดูอีกตู้ไป
ตู้หนึ่งเดี๋ยวผมดูก่อนมีรหัสหรือเปล่า
หยุดนะแฮ่แฮ่แฮ่
เออเปิดเลย
นี่อันนี้ลงอันนี้ธนาคารจริงไหมเนี่ย
เอ้ยเอาเปิดได้เลยเหรอ
ใช่ไม่ล็อก
เนี่ยของมีค่าเลยอัน
ของโบราณอะ
ใช่นี่ที่กูจะมาเอาก็คือนี้
ไหน
ลบ
ไป
นี่ หลอดไฟเลยอัน
ว้าวหลอดไฟ LED นีออน
เอาเลยเร็ว
เอาไปเลยเหรอ
เออ
เอาไปหมดเลยไหม
ไม่เอาแค่ดวงเดียวพอ
โอเค
เออ
เอาพัดลมไปด้วยไหม
ฮะ
พัดลมไปด้วยไหม
มันสูงไปอ่ะแลนไปพอแล้ว
ฮะกลับ ไม่เอาพวกนี้จริงเหรอ
ไม่เอาอุ้ยมันแพงเกินไอ้พวกเนี้ย
เราซื้อบ้านได้เลยนะ
มันแพงเกิน
พี่ก่อนไป
อะไร
เปิดได้ไหมสัญญาณอะ
เออ เลย
จับไปแล้ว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  ฮ่าฮ่าฮ่า
พวกคุณ พวก เป็นไงรู้สึกยังไงโดนจับ โดนจับเป็นตัวประกันละ
เฮ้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 
มันเจ็บนะมัดแน่นทำไมอ่ะ
เอ้าไม่มัดแน่นก็หลุดดิ
อ้าว มัน เออใช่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 เฮ้ยอะไรนูนๆเนี่ย
ใช่ไหมเตรียมปืน แล้วเตรียมปืนไว้ถ้าเกิดตำรวจมาแล้วซัดเลยพวกผมจะไม่ทำอะไรพวกคุณครับก็แค่จะเอากลับบ้านเอากลับไป
อืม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  ใช่แล้ว แล้วก็ไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายนะ
ใช่ครับ
<laughs>
เอา
ชอบไหมจ๊ะ
กลัว
อุ้ย
ปล่อยพวกเราไปเถอะ
ชอบเปล่าชอบเปล่า
ไม่ปล่อยทำไมโอ้โหงานดีขนาดนี้
ผู้หญิงที่ชอบซาดิสอย่างนี้นี่เอง
ไอ้เสียงแรกเสียงแรกไปดูไปดูไป
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ดูไปดู
เฮ้ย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 
อุ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวผมหลบหลบหลบ
หยุดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
หลบ
หยุดหยุดหยุด
เฮ้ย
หลบหลบหลบผมยิงเองอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 แลนแลนแลน
ครับ
นี่แน่
สแนปสแนป
นี่แน่
ว่าไงว่าไง
ปล่อยปล่อยปล่อยแลนปล่อยมันยิงจนหมดกระสุนแล้วมันจะไม่มีกระสุน
โอเคโอเค
เออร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 อเฮ้ยมาเข้ามาเข้ามาเออ
ยิงเรา
รอไว้รอมันไว้รอมันไว้
ปืนกูมีปะวะ
เฮ้ย
เออ
พี่
เฮ้ย
ลบ
ไม่มีปืน
เฮ้ยมันอะไรเข้ามาเฮ้ย
โอ้ยสไลด์ด้วย
มันอะไรเข้ามาได้ไง
อะไร
จับไว้จับไว้จับไว้
โอ้ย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 
พี่แชมป์เอาไงดีพี่เอาไงดีระวังพี่ระวังระวัง
เอ้า
กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว
เออ
ถอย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 
โอ้ย นั่นมีอีกตัวปะ
มีมาดิตำรวจมาดิ
เอาเลย
มีสองตัวพี่มีสองตัวมีสองตัว
เฮ้ยพี่มันหลบมันจุกมันจุกเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ก็มาดิครับเฮ้ยโดนหรอก
เอาเอาเอาเฮ้ย
เฮ้ย แล้วคือจุก
เฮ้ยหมด
โอ้หวัด
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา
เสียวหวัดเสียว
ยังไม่โดนเลย
มึงทำได้ไงเนี่ย
เอาเอา เอา
เออ
พอก่อนเหนื่อย
เออ
เอา
เหนื่อยแทนเหนื่อยแทนปล่อยเขาหนีไปก่อนไหม
โอ้
เฮ้ยตำรวจ
หลบ
ตำรวจตำรวจ
ออกไปออกไป
หลบ
ไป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 ไหนก็ไป
หลบ
โอ้ยปิดทางปิดทางปิดทาง
ไปไป
เฮ้ย
ปิดทาง
ไป
เฮ้ย
ไม่ roleplay
อ้าว
มันไม่ roleplay นะเนี่ยแซม
งั้นเอางี้
ทำไมอ่ะ
งั้นเอางี้ ปะ
เอางี้เลย
อย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่
สาวๆลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมากลับกับพวกผม
ลุกขึ้น
ลุก
ยืน
ลุกขึ้นเร็ว
เอ้ยมา
ไปเดินไป
เฮ้ย
เดินมา
เดินไปเดี๋ยวนี้
เอางี้เลยเหรอ
เดินไป
รออะไรอ่ะ
ไม่ roleplay นะ
ไม่เป็นไร
ลงออกไป
เอา
ปิดเลยนี่แน่แค่นี้เอง
ฮะ
เหมือนใหม่
พี่นะพี่ฟังนะมันไม่ roleplay ตั้งแต่ไอ้ทุกตำรวจอ่ะมันยิงเข้ามาตั้งแต่มีตัวประกันอยู่ข้างในแล้วเนี่ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคือถ้าพวกมึงทำได้แบบนี้ตั้งแต่แรกพวกมึงไม่จำเป็นต้องมีตัวประกันก็ได้นะเว้ย
อะไร เอ้า
เออเออ
แล้วมันไม่บอกอ่ะ
ก็จริงนะ
เอาแล้วจับพวกเรามามัดทำไมอ่ะ
เอาก็
ไม่เป็นไร ไหนๆก็เอามาละ
นะ
ความส่วนตัวนะ
ฮะ พวกมึงจะทำอะไร
ใช่พี่มาเอาแลนคิดเหมือนกันไหมน้อง
คิดเหมือนกันพี่
เอางี้พี่งั้นเดี๋ยวผมขอสักเวลาสัก5 นาทีเดี๋ยวผมมา
เฮ้ยหยุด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 พวกมึงกำลังทำสิ่งไม่ดีไม่ร้ายกับผู้หญิงไม่ได้ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ อะไรพี่อะไรสิ่งไม่ดีไม่ร้ายอะไรพี่
อันนี้เดี๋ยวพวกผมปลดอ่ะผมปลดอ่ะฮึบ
โอ้โหเฮ้ย
ฮึบ ฮึบ
เสียดายวะเนาะแล้วเนาะ
ฮึบ
เขาจะกินเองเขาจะกินเอง
ฮะ
เออของดีมันนี่ปล่อยได้ไง
ฮึบ ฮึบ
เออไม่เขาไม่ได้ปล่อยเขาจะจัดเอง
พวกคุณครับหนีไปเลยเร็ว
แล้ว เฮ้ย
หยุดเลยหยุดเลยพวกมึงอ่ะหยุดเลยหยุดเลย
นี่พี่ เห็นไหมเขาทำตัวสุภาพบุรุษแล้วเขาก็นัดหลังไมค์หลังไมค์
ไม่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 
ขอเบอร์ไว้มั้ย
เราเป็นโจรก็จริงนะเว้ยแต่เราไม่ใช่โมเคซินบเลงอะ
เฮ้ย
เพราะว่าเราเป็นซอนามอนตองกองแกง
น่ะเข้าใจ
ก็จริงนะพี่ที่พูดมาก็มีผลถูก
เอาอะไร
ใช่มีผลถูก
อืม
เสียง
ไอ้ตำรวจมันจะกระดุงกิงกึงกงกังทำไมวะ
ไม่รู้มานี่เข้ามา พวกมึงเข้ามาใกล้ๆ
ว่าไงพี่
ว่าไงพี่
ว่าไง กินอะไรวะ
เหม็นสาบเฮ้ยพี่
พูดก็จริง
นี่อะไรอะฮะอะไร
อะไร
ฮะ
พี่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 
ชี้อะไร อะไร
อะไรวะ
พ่อมาพ่อ
อะไรบ้าพ่อโอ้โห
พี่พ่อ
ยึด
แลนวิ่งเร็ว
อ่า สวัสดีจ้าลูก
ยศยศยศขาเดินไม่ออก
โอ้ยเอาไอ้แซม
ช่วยด้วย
ไอ้แซม
มาเฟียมาเฟียไงพี่เพื่อนโดนจับเราหนี
ไป ไม่ไหวแล้ว
โอเคอยู่ได้
ไปเล่น ช่างแม่งช่างแม่ง ช่างแม่งก่อนช่างแม่งก่อนจับตีหนี
มาเฟีย เพื่อนเกม เราต้องหนี
เฮ้ยคนน่าเบื่อเลยติดคุกอยู่แล้วพี่แชมป์กับร้านมันทิ้งกู